มีกั้งจ้ะ
โอ
โอ้้ย โอ้โห เป็นไง กรอบเห็นไหม เห็นความกรอบไหม
ว้าวคำโต สวัสดีนะครับ วันนี้เราสองคนจะหนีจากภูเขาไปไหนกัน
เราไปภูเขากันมาแล้วเหรอ
ไปมาแล้วสิ
เหรอ
เอ้ยไม่ใช่นี่น้ำตกขออภัยลืม <laughs> จะไปไหนกันเลย
เราจะไปกินข้าวที่พัทยา
จะไปกินข้าว
วันหยุดเนาะจากตามทำงานมาทั้งสัปดาห์แล้ววันนี้วันเสาร์เดี๋ยวเราจะไปกินซีฟู้ดที่พัทยากันใช่แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ประมาณแบบสายๆอยู่เลยอะเดี๋ยวตอนสัก
ซีฟู้ดพัทยากัน ตอนนี้ 11 โมง
เดี๋ยวเราไปกินข้าวเที่ยงที่นู่นกันตามมาจากเพจหนึ่งใน Facebook นะคะเดี๋ยวไปกินซีฟู้ดอร่อยๆกันค่ะ
แบบซีฟู้ดทะเลนะกุ้งตัวใหญ่
ใช่ ทะเลเลย
ปลาหมึกตัวใหญ่เขาชอบ
อาหารตามสั่งแบบทะเลอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน
<laughs> โอเค เดี๋ยวจะมาดูกันด้วยว่าใช้เวลากี่ ชั่วโมงกันในการเดินทางแล้วก็ ไปถึงนู่นเนี่ยแบตจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วขากลับจำเป็นต้องชาร์จไหมเดี๋ยวมาทดสอบกันอันนี้ขับคันนี้ไปพัทยาครั้งแรกเลย
ตอนนี้เราแบตเรา 100% เนาะ
100% เต็มครับผมนะฮะครับ
ไปดูกันว่าไปกลับเท่าไหร่และค่าใช้จ่ายวันนี้จากการเดินทางเนี่ยเท่าไหร่เพราะว่าทริปที่แล้วก็คือเราเสียแต่ค่ากินเนาะ
โอเค
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
มาดูว่าครั้งนี้จะหนักค่ากินเหมือนเดิมไหม
น่าจะหนักเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นมีร้านหนึ่งน่าสนใจแบบ
ตอนเย็นด้วยเหรอ
feel แบบพระอาทิตย์ตกดิน
โอ้โห ว้าวนะครับ
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ถึงพัทยาแล้วนะครับเราจะเลี้ยวขวานะครับไปทางพัทยาเหนือหรือเปล่า ใน GPS บอกเลี้ยวขวานะครับป้ายเขาบอกว่าถ้าเลี้ยวขวาเราจะไปพัทยาเหนือกัน ว้าวนะครับบรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสเนาะวันนี้ อากาศดีไหมตัวเองคิดว่า
ไม่น่าตกนะ
ฝนไม่น่าตกเนาะ ตื่นเต้นตื่นเต้น จริงๆพัทยาเราก็มาบ่อยแต่ว่าคันนี้นะครับหลังจากที่เราได้รับรถไฟฟ้า MG ZS EV เนี่ย เรายังไม่เคยพาคันนี้มาพัทยาเลยนะครับ อันนั้นคืออะไรกลับรถใช่ไหมเราจะเลี้ยวขวาเราต้องอยู่เลนนี้ป่ะ ต้องอยู่เลนนี้อันนั้นกลับรถ โอเค ระวังดีๆนะครับเลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนนะทุกคน โอเคครับบรรยากาศร้านตอนนี้คือคึกคืนมากคนเยอะมากนะครับเดี๋ยวหาที่นั่งก่อน
คนเยอะมากโอเค ถึงแล้วร้าน อาหารกลางวันของเรา
เป็นไงบ้างทีนี้
30 กว่าคิวจ้ะ วันเสาร์
บรรยากาศได้ไหม
ดีนะแต่ว่าคิวเยอะแต่ว่าเขาไม่ได้รอทุกคิวหรอกคิดว่าน่าจะรอไม่นานหรอกเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสมการรอคอยหรือเปล่าค่ะ โอเคค่ะได้โต๊ะแล้วรอแป๊บเดียวเอง เนาะแล้วก็ เมนู ตามนี้เลยอาหารทะเลซีฟู้ดเธอจะเอาอะไร ตึ๊ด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 
อันนี้อะไรเอ่ย
น้ำเก๊กฮวย
จริงเหรอ
ใช่
ว้าวแล้วของตัวเองอะครับ
มีคาเฟ่ข้างในด้วยนะ
ฮะมีคาเฟ่เหรอ
ใช่เดี๋ยวเดินไปดูคาเฟ่กัน
ไหนเมื่อกี้ไปได้อะไรมาครับ
อ่ะรู้ว่าจะถ่ายรูป น้ำสมุนไพรเก๊กฮวยกับมะตูมค่ะ
อันไหนเก๊กฮวยอันไหนมะตูม
แล้วก็น้ำเปล่า สีเหลืองไงเก๊กฮวย
อันนี้มะตูมเหรอ
ไม่เคยกินเหรอ
ไม่ก็ถามไม่รู้
อันนี้มะตูม
อ๋อ
ชิมไหม
มันเหมือนกัน
ใช่สีมันคล้ายๆกัน
อ่ะตัวเองลองชิมรีวิวหน่อย อันนี้คืออะไรมะตูมโอเคปะเยี่ยม อีกแก้วหนึ่ง
เก๊กฮวยเหรอ
เก๊กฮวย
เธอไม่ชิม
ให้ตัวเองเลือกตัดสินว่าตัวไหนอร่อย ต่างกันยังไงบ้าง
มะตูมอร่อยกว่า
จริงเหรอ พอตัวเองเลือกหรือเปล่าเลยอร่อย <laughs> น้ำมะตูม
รอข้าวแบบนี้
หิวไหม
หิวมาก
หิวมากต้องรอให้ได้
ต้องรอแป๊บเดียวเองเขาบอกชั่วโมงไม่ถึงนะ ถึงปะ
ไม่ถึง
เออโอเค
ว้าวมาแล้ว เป็นไงบ้าง
กั้งตัวใหญ่มากเดี๋ยวให้ดูกั้ง
ไหน
นี่กั้งจ้ะ
โอ
โอ้้
<laughs> ตัวเบลเลอร์เลยครับ
ย เดี๋ยวลองชิมนะแต่ขอตัดแป๊บนึงใหญ่เกิน
อ่ะชิมดู อันนี้เขาเรียกอะไรกั้งเหรอ
กั้ง
เหมือนกุ้งไหม คล้ายๆกัน
อืม
ไหน โอ้ยอ่ะกินโชว์หน่อย
อืม
นี่เป็นไง
อืม อร่อยมาก
ได้ปะ ไหน อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
เออ ถุงทองปูแก้ว
เป็นปู
ใหญ่มาก
ไหน
ปูค่ะ ลูกใหญ่มากขออนุญาตแบ่งครึ่ง
ไหนตัวเองลอง
ขออนุญาตแบ่งครึ่ง โอ้โห เป็นไง กรอบเห็นไหม เห็นความกรอบไหม อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้ใหญ่มาก เดี๋ยวขอราดน้ำจิ้มนิดนึง
ไหนขอดูหน่อย ว้าวคำโตๆ เป็นไง เต็มคำเลย อร่อย <laughs>
อันนี้คือกะเพราทะเลรวม อร่อยมาก
ก็คือ กุ้งหมดก็เลยกินกั้งแทน
อร่อย
สมกับการรอคอยไหม
ที่สุด
อันนั้นก็อะไรหอยเหรอ หอยเชลล์
หอยเชลล์
เป็นไงโอ้ยน่าฟินมากเลย
อยากกินไหม
<laughs> ป้อนหน่อยอ่ะ
อ่ะอยากให้ตัวนึง
ป้อนหน่อยป้อนหน่อย
ป้อนหน่อยเหรอ
ไหนหอยเชลล์ขอดูหน่อยหอยเชลล์อ่ะ
นี่ค่ะ อ๋อ ดีไหม กินข้าวกันไหมเรา
โอเค
อันนี้เอาไหม กั้ง
นิดนึงแบ่งมานิดนึง กั้งที่นี่เขาแกะให้เรียบร้อย ว้าว ต่างจากกุ้งไหม กุ้งมันจะเนื้อแน่นกว่านี้นิดนึงปะ เดี๋ยวเรามาลอง
อันนี้อะไร
ปลาหมึก ผัดผงกะหรี่ จริงๆอยากได้กุ้งด้วยนะแต่ว่ากุ้งหมดใช่ไหม
กุ้งหมดค่ะ
ก็เลยเอาปลาหมึกแล้วกันตอนมาบอกจะกินป
ชิมหน่อย
ลาหมึกกับกุ้งคำใหญ่ๆ เห็นไหม
โอเค โอ้โห ดีไหม โอเค
สุดยอด
โอเค อันนี้คืออะไรนะถุงทองกุ้งแก้วอะไรสักอย่าง
เป็น กุ้งหรือปูครับ
เออปูแก้วปูแก้วขอโทษที
ใส่น้ำจิ้ม ราดน้ำจิ้มนะครับ
<laughs> ดีไหม โอเค โอเคเรียบร้อยค่ะ หมดเกลี้ยง
หมดเกลี้ยงนะครับอร่อยไม่อร่อยไม่รู้นะแต่ดูผลงานเรียบร้อยนะครับ
<laughs> เดี๋ยวไปคาเฟ่กันมีขนมใช่
มีคาเฟ่ต่อใช่ป่ะโอเคครับ
เมื่อกี้อิ่มอาหารทะเลมาแล้วเดี๋ยวเรามาต่อของหวานกัน ร้านเขาอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละเดินมาได้ค่ะ ลองดูนะแต่ว่าเขาเวฟมาให้ร้อนมาก นี่ โอ้โหควันขึ้น ร้อน เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวชิมชาเขียวดีกว่า <laughs> ไม่ไหวร้อน ชาเขียวเขาแบบเขา top ฟองนมให้อย่างนี้เลยนะตีฟองนมแล้วใส่อย่างนี้ให้เลย ดี ชิมก่อนไหม
เต็งกินก่อนเลยครับ
มันร้อนนะ อืม
<laughs> ร้อนปะ ร้อน <laughs> ดูหน้าดูหน้า
แต่อร่อย
อร่อยนะ
อร่อยเลย
อร่อยเป็นอะไรครับช็อกโกแลตหรืออะไร คำใหญ่มาก
กินข้าวแล้วต้องกินหวาน เฉาก๊วยนมสด ชิมนะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้อิ่มไหม
อิ่มมาก
จุใจเลย
ร้อนมากด้วยตอนขึ้นรถเถอะ
นี่ของเราจอดพลังงานเด่นอยู่ คันเดียวนะครับ เดี๋ยวขึ้นรถกันนะครับ
ถึงบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เกือบ3 ทุ่มแล้วเนาะ ไปแวะมา2ที่ เดี๋ยววันนี้เรามาสรุปค่าใช้จ่ายกันนิดนึงแล้วกันเนาะว่าเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะ
วันนี้เราไปไหนมากันบ้างไปกินข้าวที่ชลบุรีไอ้ที่พัทยา
ไปกินข้าวที่พัทยาแล้วก็
ไป
เราก็ไป
ลองรถทดสอบรถ
ลองรถใช
ที่เขาระเบิดนั้นอันนี้เดี๋ยวผมอันนี้เราทำเป็น
่เขาระเบิด ใช่
EP แยกต่างหาก
เดี๋ยว EP เขาระเบิดเนี่ย เดี๋ยวทำแยกเพื่อให้เป็นคลิปสำหรับการทดสอบรถโดยเฉพาะเลย
ครับ
นะคะ
วันนี้สรุปค่าใช้จ่ายเป็นยังไงบ้างเอ่ยสรุปให้กับคุณผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยแล้ว
ตอนเช้าค่ะ เรามีค่าอาหารเช้า 120 บาท
อืม
แล้วก็ยาวๆเลยจนไปกินข้าวที่พัทยาก็มีค่าอาหารทะเล 460 บาท
อืม
ค่าน้ำ 65 บาท
อืม
แล้วก็กินเสร็จเราก็ไปแวะคาเฟ่อีก 150 บาท
ครับ
แล้วก็วันนี้เราชาร์จไฟ2รอบก็คือก่อนขึ้นเขา
อืม
กับหลังลงเขา
ครับ
รวมกันแล้วน่าจะประมาณไม่เกิน 300 บาท
อ่า
2 รอบนะคะ แล้วก็มีค่ามอเตอร์เวย์ไปกลับเนี่ย รวมกันแล้วประมาณ 250 บาท
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตบวกแป๊บหนึ่งได้ไหม ขอโทษที ทริปวันนี้ค่ะ 1,345 บาท
1,000นะครับ1,300 บาททริปที่แล้วที่เราไปนครนายกตอนนั้นก็พันเหมือนกัน
1,300 1,085 บาท
1,085โอเค
หนักค่ากินเหมือนกัน
นะครับกินเหมือนกันโอเค
ใช่ค่ะ ก็ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย เดี๋ยวจะมีคลิปไปกินข้าวชิลๆกับคลิปทดสอบรถ ที่เขาระเบิด อันนี้น่าดูนะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันว่า
ระทึกมากระทึกมาก
<laughs> มันมีอะไรน่าสนใจเยอะเลยนะสำหรับคลิป แต่ก็ฝากติดตามทุกคลิปนะคะ โอเค บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ